สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้าสัวน้อย Angpao Channel จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลกัน วันนี้เราจะไปเที่ยวไหน เรามาติดตามกันนะคะ ก่อนเปิดเทอมพาเด็กๆมานิดนึง เด็กๆก็ตื่นเต้นกันแหละ
วันนี้บรรยากาศดีมาก ถึงแม้ว่าจะมีฝนพรำๆ
กาฟิล stop
ดูเป็นคนมีน้ำใจมากๆ เด็กๆ ได้ช่วยเหลือ ได้ช่วยพนักงานยกกระเป๋า
กาฟิล
แต่จริงๆ แล้วเขาไม่ได้ขยันนะคะ แต่เขาต้องการจะทำอะไรก็ได้ที่เป็นการป่วนนั่นเอง
มานี่เร็วๆโอ้โหอยากเป็นเด็กขนเหรอ อยากช่วยพี่เขาขนเหรอ น้ำด้วยเหรอ ใช่ค่ะ
และแล้วคุณพี่ก็ตามมาป่วนด้วยอีกหนึ่งคนนะคะ เด็กๆก็ร้องขอที่อยากจะเข็นเอง อยากจะขึ้นไปนั่งเขาก็เลยมาช่วยคิดว่าจะได้รางวัล ระหว่างที่เรารอเช็คอินนะคะ
เมื่อช่วยกันเข็นเสร็จแล้วก็เข้าไปนั่งรอด้านในกันค่ะ
จังหวะนี้เป็นช่วงที่หมามิเกตของเราได้ทำการเช็คอินนั่นเอง เมื่อเช็คอินเสร็จเราก็พาเดินไปดูรอบๆของโรงแรม ที่พักตรงนี้เคยมาแล้วเมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้มาอีกเลยณวันนี้เราก็เลยมาอีกสักรอบ ซึ่งมาครั้งนี้ก็ว้าวเหมือนเดิมสระว่ายน้ำวิวทิวทัศน์แล้วก็ความร่มรื่นของโรงแรมนะคะ ส่วนของด้านนอกประทับใจมากให้ 10 เต็ม 10 ไม่หักไม่ลดเลย และเป็นช่วงจังหวะที่โรงแรมนี้กำลัง renovate ซึ่งเป็นการ renovate ที่มีอมรีที่เราเคยไปพักกันที่พัทยานะคะ เข้ามาร่วมบริหารที่นี่ด้วย ที่นี่คือโรงแรมเดอะไทด์บางแสนชลบุรีนั่นเอง อยากแนะนำเพื่อนๆนะมากันเลย ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินพาเด็กๆไปที่ Kids Club ที่นี่มีทั้ง Kids Club สระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสค่ะ ห้อง Kids Club ก็เด็กๆก็เพลิดเพลินกันมากเลยในระหว่างที่เรารอเวลาที่จะสามารถเข้าไปในห้องได้ ก็เลยพาเด็กๆเข้ามาที่ฟิตเนสแล้วก็เข้ามาที่ playground ก่อน ก็เล่นกันสนุกสนานแหละ
ช่วงทางเดินอาจจะมีเปียกบ้างนิดนึง
ของเล่นก็ยังจริงๆแล้วมันก็เป็นของเล่นที่เดิมๆที่เราก็เคยเล่นเด็กๆเคยเล่นกันแต่ว่าเขาก็จะว้าวในสถานที่ใหม่ๆของเล่นเดิมแต่ว้าวเพราะมันใหม่ในสถานที่นั่นเองพูดยังไงวนไปเวียนมาเนาะไป
เด็กๆ ผู้ใหญ่เล่นได้ แวะเข้ามาได้นะคะใน Kids Club ของเขา มีของเล่นให้เล่นหลายชิ้นเหมือนกัน
วันนี้กาฟิลก็จะทำการต่อเลโก้เป็นรูปปราสาทจะได้ปราสาทไหมเดี๋ยวมาดูกัน คนพี่นั้นก็นู่นเลยจ้ะทำกับข้าว cooking แต่ละคนก็มีกิจกรรมเป็นของตัวเองไปทุกคนไปกันเถอะน่าจะได้เวลาแล้วในการเช็คอินเข้าไปในห้องกันเดี๋ยวเราไปดูห้องกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง หลังจากนั้นเราก็เข้าไปในลิฟต์กดที่ชั้น 4 หลังจากนั้นก็ออกจากลิฟต์แล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้ายกันไปเลย เราจะผ่านระเบียงเป็นห้องพักที่ดีมากๆเลยคือระเบียงซ้ายขวาของเขาอะสามารถมองเห็นทิวทัศน์ได้ทั้งซ้ายและขวาด้านซ้ายอาจจะเป็นวิวภูเขาด้านขวาก็จะเป็นสระว่ายน้ำรอบๆเมื่อถึงห้องแล้วเราก็เปิดห้องมาเลยจ้ะ ขอเข้าไปเลย เมื่อเข้ามาในห้อง บอกเลยว่าว้าวว้าวว้าว10 เต็ม 10ไม่หักอีกเหมือนเดิมห้องโอเคสะอาดหอมใหม่ แล้วก็บรรยากาศดีมากได้วิววันนี้เราได้วิวทะเลแล้วก็ได้วิวสระว่ายน้ำนะคะห้องสะอาดมากวิวทิวทัศน์สวยมากเต็ม10ไม่หักเลยแนะนำเพื่อนๆเลยนะคะถ้าอยากได้ห้องคุณภาพพื้นที่ดี พนักงานน่ารักแล้วก็บรรยากาศดีแนะนำที่นี่เลยเดอะไทด์บางแสนชลบุรีนะคะในวันที่เรามาเนี่ยก็คืออาจจะมีฝนพรำๆโปรยปลายมาแต่ก็ไม่ได้ทำให้เราหวั่นไหวก็ยังมีนักท่องเที่ยวลงไปเล่นน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะลงไปเหมือนกันเพราะว่าฝนแค่ปรอยๆค่ะสามารถไม่ได้หนักมากอะไรเด็กสามารถเล่นได้แล้วก็เด็กค่อนข้างถูกใจถูกจริตมากเลยกับที่พักที่นี่เพราะว่าทั้งสะอาดทั้งดีหลังจากนั้นเราก็เตรียมตัวเก็บข้าวของให้เรียบร้อยเป็นระเบียบ และพาเด็กๆไปเปลี่ยนเสื้อผ้าพร้อมที่จะลงไปตะลุยด้านล่างวันนี้เราจะพาไปไหนต่อไปตามไปกัน เมื่อเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเอากระเป๋าไปเก็บเรียบร้อยแล้วเราก็เดินลงมารอบๆโรงแรมเลยฝนก็โปรยปรายแต่ก็น่าเพลิดเพลินกันไปแล้วก็เดินไปที่หน้าหาดกันเราจะไปเดินเล่นกันที่หาดบางแสนนั่นเอง
รอบๆโรงแรมดูสดชื่น แล้วก็บรรยากาศดีมีสนามหญ้าต้นไม้เขียวขจีมากถูกใจสุดๆ
ถึงแม้ว่าฝนจะพรำๆนิดนึงแต่ว่าชายหาดก็ไม่ได้เงียบเหงานะคะก็ยังมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ร้านค้าเปิดกันปกติเลยแต่ก็อาจจะมีแบบว่าเหนียวหนึบบ้างหนึบๆตัวนิดนึงนะคะหลังจากที่เราไปชายหาดแล้วเราก็กลับเข้าโรงแรมเดินผ่านสระว่ายน้ำเด็กๆก็เลยขอแวะลงสระว่ายน้ำอีกนิดนึงฝนก็ยังโปรยปลายบ้างแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนแบบว่าละอองละอองนิดๆเราก็เลยคิดว่าโอเคถ้างั้นเราก็ให้เด็กๆได้เล่นน้ำกันต่ออีกหนึ่งรอบหลังจากที่ไปเล่นที่ทะเลมาแล้วเราก็มาเล่นที่สระว่ายน้ำกัน เด็กๆลงว่ายน้ำกันแต่เด็กๆห่างหายจากการว่ายน้ำเรียนว่ายน้ำมาประมาณ 2-3 เดือนทำให้ปอดอาจจะไม่ได้ขยายมากมายรู้สึกว่าเขาไปที่น้ำลึกๆแล้วเขาก็อาจจะบ่นนิดนึงว่าเหนื่อยเหมือนกันนะว่ายน้ำเขาก็เลยขอเล่นตื้นๆนิดนึงนะคะหลังจากว่ายน้ำเสร็จอะไรเสร็จเราก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำแล้วก็มาต่อด้วยฟิตเนสเด็กๆก็ออกกำลังกายวิ่งกันหนุกหนานกันไปเลยนะคะ ด้วยความที่ใกล้เปิดเทอมแล้วหรือบางโรงเรียนอาจเปิดเทอมก็อาจจะทำให้เด็กๆอยากมาเที่ยวก่อนเปิดเทอมนะคะ
หลังจากที่เราสนุกกันสุดๆแล้วก็ได้เวลาล่ำลากันแล้วขอบคุณเจ้าภาพที่ใจดีสนับสนุนทริปนี้และขอบคุณแฟนคลับเจ้าสัวน้อย Angpao Channel นะคะ